สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปนี้คลิปคลิปคลิป <laughs> มาอยู่กันในคลิปจีนภาคบ่ายนะครับ จีนเมื่อเช้าก็ท้ายสองท้ายแปดมานะครับ ขออภัยที่เจาะไม่มา ขออภัยจริงๆครับ ไม่รู้จะพูดยังไง ขออภัยที่เจาะไม่มาแต่เด่นยังมาคู่อยู่นะครับ เด่นยังมาตลอด เมื่อวานเช้าเด่นก็มาบ่ายสลบ วันนี้เด่นเช้ามาสองตัว บ่ายจะสลบอีกหรือเปล่า <laughs> ก็ลุ้นกันต่อไปเบาๆแล้วกันครับ ก็ชอบแนวทางผมถ้าชอบนะครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ มีโฆษณาดูให้ด้วย จีนบ่ายเด่นสุด จีนบ่ายเด่นสุดอะไรสักครู่สักครู่ครับ จีนบ่ายเจ็ดครับเป็นสุดเจ็ดครับ วิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดหน้ามีหน้ามาหน้าโดนครับ เจ็ดอะไรดีเอ่ยเจ็ดอะไรดีเอ่ย ศูนย์เจ็ดเจ็ดสามครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม เก้าเจ็ด แปดสามโอเค เก้าเจ็ดแปดสาม ร้อยมัดแปดครับร้อยมัดแปด เดี๋ยวมาดูแป๊บนึงครับร้อยมัดร้อยมัดอะไรดีหนึ่ง เมื่อวานหนึ่งแปดศูนย์ร้อยมัดแปดโอเคร้อยมัดแปด ศูนย์ก็สวยนะพูดถึงนะ เอาวัดแปดไปเลยกัน เดี๋ยวสักครู่ครับ หลายใจมักง่ายหลายใจหลอกลวง <laughs> โอเคแปดกับแปดนะ แถมสี่เก้าเก้าสี่เป็นหนึ่งหางครับ โอเค จีนบ่ายประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันที่ฮังเสงบ่ายครับ สวัสดีครับรวยๆทุกท่านครับ ผมพิจารณาดีๆก่อนตามครับ สวัสดีครับ